ในทุ่งนาอันแดดส่องของหมู่บ้านชนบที เสียงหัวเราะของเจ้าหญิงลาวปังชเวอร์ดังขึ้น ขณะที่เธอเล่นกับเด็กๆในท้องถิ่นอย่างสนุกสนาน เสียงเกมที่ไร้ความกังวลถูกบดบัง โดยเสียงกระซิบเบาๆของชาวบ้าน เสียงของพวกเขาเต็มไปด้วยความกลัว และความเครียดแค้น ชาวบ้านบ่นกันถึง คนแปลกหน้าที่เข้ามาปล้นที่ดิน และขโมยอาชีพของพวกเขา เหล่าปังชเวได้ยินดังนั้น ความร่าเริงสดใสของวัยเยาว์ของเธอจึงค่อยๆจางหายไป เมื่อสีหน้าของเธอเต็มไปด้วยความเมตตากรุณา ท่าทีร่าเริงของเธอถูกแทนที่ด้วยความมุ่งมั่นอันเคร่งขรึม คำสาบานเงียบๆที่จะปกป้องคนของเธอก่อตัวขึ้นในหัวใจของเธอ คำสัญญาที่ดังก้องอยู่ในความคิดของเธอ ถ้าฉันได้เป็นผู้ปกครอง ฉันจะลงโทษคนเหล่านี้และฟื้นฟูสันติภาพในสถาบันการศึกษา เจ้าหญิงลาวปังชเวดื่มด่ำกับโลกแห่งความเป็นผู้นำด้วยความตั้งใจสูงสุด เอยิงและมิงเซียนอยู่กับเธอ โดยพวกเขาก้มหน้าเรียนหนังสือร่วมกัน มิตรภาพคือรากฐานของความทะเยอทะยานของพวกเขา สายตาของหมิงเซียนจ้องไปที่ข้อความโบราณ ซึมซับภูมิปัญญาจากอดีตกาล วิสัยทัศน์ของลาวปังชือชัดเจนขึ้น เมื่อเธอพิจารณาการวางแผน และการบริหารรัฐ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตของเธอ ห้องนั้นเต็มไปด้วยเสียงกรอบแกรบของหน้ากระดาษ และเสียงกระซิบเบาๆของความคิดที่แบ่งปันกัน เสมือนเป็นสวรรค์ของการเติบโตทางสติปัญญา พวกเขาร่วมกันยึดมั่นในความมุ่งมั่นต่อความรู้ และใฝ่ฝันถึงการปกครองที่มีประสิทธิผลที่แผ่ขยายไปทั่วอากาศ ในใจกลางจัตุรัสเมือง เจ้าหญิงลาวปังชเวสำรวจภูมิประเทศที่คุ้นเคย ใบหน้าวัยเยาว์ของเธอ ตอนนี้แข็งแกร่งขึ้นจากภาระความรับผิดชอบ สายตาของเธอมองไปที่รูปปั้นแปลกๆ ซึ่งการปรากฏตัวของรูปปั้นดังกล่าวสร้างความขัดแย้ง อันน่าสะเทือนใจให้กับทำนองเพลงอันเงียบสงบของเมือง ใบหน้าที่บิดเบี้ยวของรูปปั้นทำให้เกิดความไม่สบายใจ ท่าทางที่น่ากลัวของมันทอดเงาลงมาทั่วเมือง เสียงกระซิบกระซาบแพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ใบหน้าของพวกเขาสะท้อนถึงความกลัวที่ครอบงำหัวใจของพวกเขา เรื่องราวของคนแปลกหน้าและความโหดร้ายของพวกเขาแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดความวิตกกังวลและความหวาดกลัว เมื่อเสียงกระซิบดังขึ้นเรื่อยๆ การแสดงออกของลาวปังชเวก็เปลี่ยนไป ความตั้งใจของเธอชัดเจนขึ้นจนกลายเป็นคำมั่นสัญญาที่จะลงมือทำใต้ร่มเงาของผืนป่าอันร่มรื่น เจ้าหญิงเหล่าปังเชอ เวเดินเคียงข้างกับอายอิงและหมิงเซียน การแสวงหาของพวกเขาดึง พวกเขาเข้าสู่ใจกลางของสิ่งที่ไม่รู้จัก อ้ายอิงขมวดคิ้วขณะเดินฝ่าภูมิประเทศอันอันตราย โดยที่สมาธิของเธอไม่สั่นคลอนขณะที่เธอกำหนดเส้นทางผ่านป่าดงดิบ หมิงเซียน ผู้เป็นผู้พิทักษ์เสมอ สอดส่องไปรอบซอง โดยมือของเขาวาง โดยสัญชาตญาณบนด้ามดาบของเขา เตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามใดๆที่แฝงอยู่ อากาศเริ่มหนาแน่นขึ้นด้วย ความคาดหวังขณะที่พวกเขาเข้าใกล้ฐานที่มั่นของหัวหน้าโจ โดยแต่ละก้าวสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่น อันไม่หวั่นไหวของพวกเขา ความสามัคคีและความมุ่งมั่น ซึ่งเป็นกรอบป้องกันการทดสอบที่รออยู่ข้างหน้าเตรียม พวกเขาให้พร้อมสำหรับการทดสอบครั้งสุดท้ายที่รออยู่ที่ใจกลางป่า ท่ามกลางที่ซ่อนของโจ ดวงตาอันเฉียบคมของเจ้าหญิงลาวปังชเวสำรวจศัตรูที่เตรียม พร้อมสำหรับการต่อสู้ อ้ายถือดาบที่แวววาว อยู่ในท่ายืนอันดุร้าย พร้อมที่จะโจมตีหมิงเซียนยืน หยัดอย่างแน่วแน่ราวกับเป็นหอคอยแห่งความแข็งแกร่ง ที่พร้อมจะปกป้องสหายของเขา เมื่อถูกต้อนจนมุมและพ่ายแพ้ หัวหน้าโจก็พ่ายแพ้ ต่อพลังรวมของเหล่าปังชเว อ้ายอิง และหมิงเซียน